ตัว help พี่น้องทางขึ้นของเด็กน้อย ของแม่น้อยขึ้นไปทั้งราคาเนาะค่ะ ปีนซอยขึ้นสามีค่ะกะสิไต่ลงมานี่ค่ะ ซอยเพิ่นนะคะ ได้ยินเสียงลูกแม่น้อยปะคะ เพิ่นแกล้งกันค่ะพี่น้อง มาแกะอีกห่อที่สองค่ะ จะเป็น อ่า ดาดฟ้านะคะ กับ อ่า พื้นนะคะ กะบ่ฮู้ว่าจะ แล้วบ่นะคะ เพราะว่ามื้อนี้ก็ฝนก็สิตกนะคะ ค่ะพี่น้อง เป็นมื้อที่แปด ที่แปดที่เก้าน่าจะได้ค่ะ ตอนนี้ขึ้นหลังคานะคะกำลังปู มุงหลังคาค่ะ กะแค่ครั้งแรกค่ะหลังแค่ครั้งแรกมันต้องลงแบบว่า อ่า ที่กันความความหนาวนะคะเนาะน้ำแข็งความเย็นนะคะ แล้วก็สิลงหลังคาอีกรอบหนึ่งเทิงๆอีกนะคะ ตอนนี้ก็แค่แค่ลงหลังคาใหม่นะคะ ใส่เวลาอยู่สองมือค่ะพี่น้อง มือแรกแม่น้อยว่าจะ ลงคลิปมันค่อนข้างที่จะลำบากนะคะ กะว่าตอนแรกว่าจะเฮ็ดคลิปลงหลังคาให้เบิ่งนะคะ ว่าลงจังไหนนะคะ มันค่อนข้างที่จะลำบากอีหลีค่ะ เพราะว่าแม่น้อยซอยสามีนะคะ ตอนนี้อยู่หลัง อยู่หลังบ้านหลังกำแพงค่ะ อนาคตเป็นบ้านบ้านพักแม่น้อยค่ะ ก็ เฮ็ดอยู่แค่สองคนสามีค่ะ ซอยสามีแม่น้อยค่ะซอยเพิ่นนะคะอย่าต้นเพิ่นนะคะ เพราะว่า เพิ่น เพิ่นปีนอันตรายกว่าแม่น้อยนะคะ แม่น้อยใส่เบิ่งนะคะเด้อบรรยากาศ จีสิเฮ็ดนะคะที่ใส่หลังคาเป็นจังไดนะคะเด้อ แม่น้อยก็จะเอา บันไดเนาะค่ะ สั้นหมองนี้ค่ะ ส่วนหมองนี้ก็คือเป็น บ้านไม้นะคะ Green House อนาคตก็สิเป็นบ้านพักแม่น้อยค่ะ แม่น้อยก็สิเหยียบขึ้นนี่นะคะ แต่ว่าด้านนี้ไคแน่นะคะ เพราะว่าแม่น้อยขึ้นง่ายแต่อีกด้านหนึงมันต้องปีนค่ะ เฮ็ดแบบนี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ถ้าบ่มีบ้าน greenhouse นะคะบ่มีบ้านไม้บ้าน tree house นะคะจะสูงนะคะ จะปีนค่อนข้างที่จะลำบากเพราะแม่น้อยต้องปีนบันไดแล้วก็ค่อยจับ ค่อยจับอันนี้ให้เพิ่นค่ะ ค่อยจับเพราะมันสิบ่เข้ากับมันมันมันสิบ่เข้ากัน ต้องต้องตีต้องดันนะคะ <laughs> เล็บงามแฮงค่ะ ภาพโฟกัส ภาพภาพบ่โฟกัส แล้วก็แม่น้อยก็อ่าอากาศช่วงหลังอาทิตย์นี้ค่ะ อากาศร้อนแฮงค่ะแม่น้อยต้องเฮ็ดได้ค่ะให้ผู้ให้ให้สามีนะคะเนาะซอยเพิ่นนะคะ เพราะว่าเพิ่นถูกเพิ่นถูกอ่าแดดไหม้ค่ะก็ซอยได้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 หน่อยนึงค่ะสำหรับแม่น้อยก็คลุมหน้าค่ะ พี่น้องคลุมแบบชนิดว่า <laughs> เห็นแต่หน่วยตาค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศงามแฮงค่ะ ตอนนี้พักเมื่อยค่ะ พี่น้องเพราะว่าแม่น้อยหมดย่างเขาค่ะหมดฤทธิ์อาหารค่ะ ค่อนข้างที่จะเมื่อยนะคะกะเลยเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งกันเหลืออยู่ก็เหลืออยู่ซ้ำนี่ค่ะ ที่ที่ที่เอาอันนี้อันนี้คลุมค่ะ เพราะว่า เพราะว่าเวลาฝนตกมาค่ะบ่อยากให้ไม้นี่เพิ่นถูกฝนค่ะ เพราะว่าถ้าเพิ่นถูกฝนแล้วเพิ่นสิเป็น เป็นนะคะเป็นเป็นคราบนะคะ เป็นคราบแบบสิบ่งามค่ะ ต้องต้องต้องเอาพลาสติกตัวนี้คลุมค่ะเฮ็ดแล้วต้องคลุมนะคะ เพราะว่ามื้ออื่นพยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกค่ะมื้อนี้แม่น้อยก็เลยพยายามสิเฮ็ดให้แล้วค่ะ กับหมู่เมื่อวานพากันเฮ็ดก็แดดคือกันค่ะ แต่แม่น้อยว่าจะเฮ็ดคลิปมันก็ค่อนข้างที่จะบ่ไหวค่ะ พี่น้องว่าจะเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะว่าเฮ็ดจั่งใดกันแน่นะคะ มันเมื่อยแฮงค่ะ มันแบบร้อนแฮงค่ะ ทั้งอากาศร้อน แดดอยู่นี่กับแดดบ้านเฮาบ่คือกันนะคะ แดดอยู่นี่จะร้อนจะไหม้เร็วกว่า เพราะว่าอยู่ใกล้ดวงพระอาทิตย์นะคะ แดดอยู่บ้านเฮาแบบแบบแดดร้อนอีหลีกะพอทนได้ค่ะหน้าแม่น้อยไหม้ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเฮ็ดตอนนี้เพราะว่าเพื่อนบ้านเพิ่นบ่อยู่นะคะ เพื่อนบ้านเพิ่นออกไปข้างนอกค่ะ ก็เลยสิเฮ็ดให้แล้วค่ะ ค่ะพี่น้องมาอีกของมื้อนึงค่ะ ก็คือเฮาบ่เสร็จนะคะ เพราะว่าเฮาบ่มีไม้ค่ะเพิ่นอ่าเพิ่นส่งไม้มาขาดนะคะ ประมาณอยู่สามสิบแผ่นค่ะ ก็ต้องเอาต้องเอาอันนี้ค่ะ คลุมไว้เนาะค่ะ เพราะว่าพายุฝนเข้ามาค่ะก็มีลมมีฮูค่ะ ก็ต้องไปหาซื้ออันนี้เพิ่มนะคะ ซื้อไม้มาเพิ่ม สามีไปซื้อมา โอ้ยพี่น้อง เพิ่นว่าราคามันเพิ่มโตขึ้นจริงๆแล้วนะโควิดมันน่าจะลดนะคะ จะถูกนะคะแพงค่ะ แพงเป็นเท่าโตค่ะ เพราะว่าปกติแล้วไม้แผ่นหนึ่งนะคะ จะตกอยู่ประมาณสองยูโรประมาณอยู่เจ็ดสิบบาทนะคะ ขึ้นมาเป็นอยู่เกือบสองร้อยบาทค่ะ แพงแห้งค่ะ ต่อต่อแผ่นนะคะ เอาที่นี่สามีเพิ่นซื้อมาสามสิบแผ่นกะเฮาต้องซื้อเองเฮาออกเองค่ะ ก็มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดให้มันแล้วค่ะ เพราะว่าถึงจะอากาศจะเป็น แบบนี้ค่ะลมพายุเข้านะคะก็ต้องสิเฮ็ดให้แล้วค่ะ เพราะว่า อ่า ต้องหาอันนี้มาคุมอีกค่ะ เพราะว่าหลังคาลมเพิ่นตีแล้วเพิ่นสิเฮ็ดให้ให้ฝนตกแล้วให้เปียกหลังคาเปียก เมื่อหลังคาตอนนี้เปียกค่ะ เพิ่นจะ ลมค่ะ เพิ่นก็สิเฮ็ดให้ น้ำซึมเข้ามาค่ะ แป้นนี่ค่ะ เมื่อน้ำซึมเข้าเพิ่นสิแบบว่า เพิ่นสิแบบว่าแบบว่าเป็นจุดด่างก็สิด่างตลอดก็สิบ่งามนะคะ มื้อนี้ก็สิพาเฮ็ดให้แล้วค่ะ เพราะว่าอากาศ อากาศถึงจะอากาศจะเป็น แบบนี้ค่ะ พี่น้องเดี๋ยวแม่น้อยให้เบิ่ง นี่ค่ะ คืออากาศตอนนี้คือบ่มีแดดนะคะ ฝนตก แม่น้อยเฮ็ดอันนี้ไป กันแบบว่าลูกมาเล่นนะคะ ให้ลูกมาเล่นสไลด์นะคะ มาค่ะแม่น้อยก็สิเฮ็ดให้มันแล้วค่ะมื้อนี้จะแล้วบ่ทั้งๆที่ลมนะคะก็สิค่อนข้างที่จะอันตรายแน่นะคะ เพราะว่าลมแรงนะคะเราต้องปีนหลังคาค่ะ มาค่ะ เสียงลม ของเล่นของผู้บ่าวค่ะ ของ ของแม่น้อยเพราะว่าครับผม เพิ่นซื้อมาใหม่ค่ะ ซื้อมาเพื่ออันนี้เพิ่นเพิ่งแกะไปว่างหันค่ะ อันนั้นให้เบิ่งว่าอันนี้คือเลื่อยค่ะ เลื่อย เพราะว่ามันมีอยู่อ่าไม้กระดานอันหนึงที่ว่า เพิ่นให้มาบ่พอค่ะเดี๋ยวแม่น้อยพาพาไปเบิ่งอยู่จังบ้านใหม่นะคะ อันนี้ก็ ของเล่นค่ะ ของเล่นของของผู้ชายค่ะ มันน่ะบ่รู้เรื่องแล้วค่ะเพิ่นซื้อมาการันตีอยู่สองเดือนสองปี การันตีอยู่สองปี คุณภาพจะดีบ่ฮู้คือกันค่ะ เพิ่นเพิ่งประกอบ อันนั้นใช้เบิ่ง การันตีอยู่สองปี เจ็ดร้อยสิบวัตต์เพิ่นว่า อ่า อันเป็นเลื่อยนะคะเลื่อยไฟฟ้า ก็สิแบบนี้ค่ะ ผู้ผู้ซอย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  ผู้ซอย ผู้ซอยถืออุปกรณ์ค่ะ What thirty-four euro สามสิบห้ายูโรค่ะ อืม ไปแล้วจะไปนอน ไปค่ะ เดี๋ยวไปซอยกัน เดี๋ยวหน่อยแม่นแม่น้อยสิเฮ็ดให้เบิ่งค่ะว่าเพิ่นไปเฮ็ดหยังแหน่นะคะ ไม้ที่เฮาสิมาเลื่อยกันมื้อนี้ค่ะ อ่า เพราะว่าสามีเพิ่น เพิ่นเลื่อยได้มือแล้วค่ะ แบบว่ามันบ่ตรงนะคะ พอเลื่อยมือมันจะบ่ค่อยตรงเพิ่นก็เลยแบบว่าตัดสินใจไปซื้อซื้อเลื่อยเลื่อยไฟฟ้ามาค่ะ อันนี้ไม้ที่ซื้อมาค่ะ ซื้อมาเองค่ะ แผ่นแบบสุดบางแห้งบางแห้งค่ะพี่น้องบางบาง บางอีหลีค่ะเบิ่งเนี่ยค่ะ ความบางของเพิ่น เพราะว่าไม้เบิ่งเนี่ยค่ะบางแห้งค่ะ นิ้วก้อยแม่น้อยยังใหญ่กว่า เบิ่งเนี่ยค่ะ นิ้วก้อยแม่น้อยยังใหญ่กว่าบางแห้งค่ะอ่อนยุ่มยวบก็คือว่า ถ้าขึ้นหลังคาก็บ่คงทนค่ะเพราะว่าเพิ่น อากาศอยู่นี่ค่อนข้างที่จะหนาวนะคะร้อนแล้วก็หนาวนะคะหนาวหนาวแล้วก็ร้อนค่ะ กะเฮ็ดจั่งใดได้ค่ะเพราะว่าบ่มีไม้ใส่เดียวกันที่ที่มานำกันรุ่นเดียวกันนะคะเนาะเพราะว่าไม้ไม้ใส่เดียวกันค่อนข้างที่จะใหญ่ค่ะใหญ่แล้วก็หนาค่ะ นี่ก็คือไม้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 ใส่ก่อนนะคะ เบิ่งนะคะ เบิ่งนิ้วมือแม่น้อยเห็นบ่คะ ไม้ที่ซื้อมาแทนกันมาพวกพวกพวกกัน ไม้ที่ซื้อมาแทนกันเพิ่นบ่เพิ่นน้อยกว่านิ้วมือแม่น้อยนิ้วก้อย อันนี้ก็คือเพิ่นใหญ่กว่าเบิ่งนะคะ ใหญ่กว่านิ้วโป้งแม่น้อยก็คือนี่คือไม้จริงๆเราถึงสิขึ้นไปทางดาดฟ้านะคะ เพิ่นก็โอ้ยเนาะเฮ็ดจั่งใดบ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง